มากเลยทีเดียว
นี่เป็นฉากฉากพีคที่สุดนะฮะของเรื่องก็ว่าได้นะครับ
ค่ะ ค่ะมาที่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะคะดาราหนุ่มกายรัชชานนท์ค่ะอายุ ยี่สิบห้า ปีควงมากับสาวฮารุยามากุชิดาราสาววัย ยี่สิบสี่ ปีนะคะประกาศวิวาห์ในวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ค่ะที่โรงแรมเรเนซองส์นะคะหลังจากคบหากันมา สี่ ปียอมรับว่าฝ่ายหญิงตั้งท้องได้ หก สัปดาห์แล้วแล้วก็ทราบมาได้ หนึ่ง อาทิตย์นะคะแต่ว่าผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายได้ทำการสู่ขอเรียบร้อยเมื่อสิ้นปีที่แล้วค่ะแล้วก็ได้วางแผนแต่งงานรวมถึงได้ลองใช้ชีวิตด้วยกันบ้างแล้วแล้วก็บอกว่าไม่คิดว่าเร็วเกินไปที่จะมีครอบครัวและก็รู้สึกดีใจมากเมื่อทราบว่ากำลังจะมีทายาทค่ะ
จริงๆแล้วกายกับฮารุนะครับก็ คุยกันเรื่องแต่งงานประมาณ สองปีแล้วนะครับเอ่อแต่ว่าเขาอ่ะบอกกายว่าอยากมีบ้านอยากมีอะไรก่อนไอ้เราก็รีบหาเงินแล้วก็ซื้อบ้านประมาณสิ้นปีที่แล้วก็เลยพาคุณพ่อไปขอคุณพ่อคุณแม่ฮารุตั้งแต่สิ้นปีที่เออปลายปีที่แล้วแล้วครับแล้วตอนแรกก็เลยจะแต่งวันที่สี่ธันวาครับแต่ว่าลูกไม่รอครับผม <laughs> ฮารุก็ท้องก่อนแล้วก็เลยเลื่อนมาเป็นสิงหาก่อนเลยครับผม
ฮารุเองกับพี่กายเองอยากมีลูกอยู่แล้ว แต่ว่าพอเราแบบคือไม่ได้ไม่ได้ตั้งตัวว่าไปหาหมอครั้งนี้จะต้องรู้ว่าท้องอะไรอย่างเงี้ย
หมอบอกตั้งครรภ์แล้วอยู่ดีๆก็ ฮะใช่เหรอโอ้ยดีใจมากผมกรี๊ดลั่นโรงพยาบาลเลยอ่ะผมดีใจมาก พวกเราสองคนพร้อมพ่อแม่ทั้งสองฝ่ายก็ยินดี happy ก็เอ่อหวังว่าจะไม่มีจะไม่มีเอ่อเรื่องไปนั่นลบเพราะว่าผมเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่บวกมาก ครับผม
อยากให้ทุกคนแบบร่วมยินดีกับเราด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่ที่มันเป็นเรื่องที่แบบดีสำหรับเราสองคนก็อยากให้ทุกคนแบบว่า พร้อมยินดีไปกับเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนเรื่องของสินสอดทองมั่นทั้งคู่ไม่ขอเปิดเผยบอกเพียงว่าทำตามความเหมาะสมแล้วก็เตรียมงานไปได้เยอะแล้วนอกจากนี้หนุ่มกายนี่ก็เรียกว่าเฮอลูกมากเตรียมตั้งชื่อไว้แล้วนะคะคุณจ้อ
อืมครับ
ส่วนฮารุเองก็ยืนยันว่าจะทำงานจนกว่าจะไม่ไหวนะคะซึ่งตอนนี้ ฮารุเองก็มีละครคู่ปรับสลับร่างที่เตรียมปิดกล้องในทางช่องสามนะคะแล้วก็รักนี้หัวใจมีคลิปภาคสองที่กำลังจะเปิดกล้องกับงานพิธีกรด้วยนะคะ
ครับก็ต้อง
นี่ทั้งคู่อยากจะบอกว่าเขาก็มีอายุบรรลุนิติภาวะแล้วนะคะยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
อืม
ปีนะคะก็ยินดีด้วยค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะมาที่